เหรอกูถามหน่อย กูเคยบอกด้วยเหรอว่ากูกลัวมึง แล้วลูกน้องไปไหนหมดฮะ
เดี๋ยวมึงก็ได้รู้เอง
ไหน
เฮ้ย
ไหน
ลงมัน
เฮ้ยอะไรวะ
ไป เข้าไปเลย
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
จัดเลยไอ้
คือตัวอะไรวะ พึ่งเป็นตัวอะไรฮะ
มึงจะหนีทำไมดิ
มามึงมา ลูกน้องมึงเหรอ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมก็เดินทางออกมาจากที่พักลุงเสกนะก็จะมาหา ตามหาคนเลี้ยงผีนะ ก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ย มันยังอยู่หรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะอยู่นะเพราะว่ามันน่าจะได้ใจแล้วที่ เล่นงานในบุญน้อยไปนะแล้วก็วันนี้ผมจะเข้าไปคุยกับมันเลยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นบ่ายหนึ่งเกือบจะบ่ายสองแล้วนะทุกคนผมก็เข้ามาคนเดียวเช่นเคยนะ ไอ้หมวกแดงไม่ได้ตามมานะเพราะว่าผมให้มันเฝ้า ตรงที่พักลุงเสกแทนนะเพราะว่าเดี๋ยวลุงเสกจะว่ามันเอานะ โอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยครับทุกคน ตรงไหนตรงไหนนะ โหอากาศแบบโคตรร้อนเลยนะ ยิ่งผมบอกเลยนะสี่โมงนี่คล้ายๆกับ บ่ายหนึ่งบ่ายสองเลยนะเมื่อวานนะที่ผมรู้สึกอะ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะ คืออากาศแบบร้อนมากเลย ร้อนสุดๆเลย ตอนนี้ก็ร้อนมากเลย ทำไมด้านในนี่มันเขียวจังวะนะ เขียวจัดเลยนะตรงนี้ อืม ร้อน ผมจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ผมว่ายังไงมันก็ต้องรอตรงนั้นแน่นอนทุกคนเชื่อไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือไปกี่รอบกี่รอบมันก็นั่งรอตรงนั้นนะเหมือนมันรอเราไปหามันตลอดอะ เออให้มันได้ใจไปก่อนนะ ไอ้บุญน้อยนี่ ผมรู้สึกเสียดายแล้วก็แบบยังไงผมคุยกันแล้วนะว่าเดี๋ยวไปกับผม ไปอีกรอบหนึ่งให้มันฝึกมาก่อนนะ นี่คือไปแบบไม่รอเลยอะ มันคิดว่ามันแน่เนาะ ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้นะแต่มันนี่ผิดพลาดบ่อยเหลือเกิน ครั้งที่สองแล้วล่ะ เราดูอีกครั้งหนึ่งมันจะมาบ่ ถ้าไม่แน่เดี๋ยวผมก็ มีโอกาสที่จะได้เก็บมันนะผมก็จะเก็บนะ แต่ต้องรอดูว่า แต่ ผมบอกเลยถ้า ยิ่งมันเป็นแบบนี้นะ เราเก็บมันได้ยากมากเลยนะ เพราะว่ามันกำลังคึกคะนองก็คือแบบว่า ใครก็ได้ตอนเนี้ยมันไม่กลัวนะตอนเนี้ย เมื่อก่อนที่ผมไล่ เตะไล่อะไรมันเนี่ยมันยังวิ่งนะแต่เดี๋ยวนี้นี่คือ มันถอยไปตั้งหลักแล้วก็เข้ามาใหม่อ่ะคือไม่เหมือนเมื่อก่อนแน่นอนทุกคน แต่ก็เราไม่ต้องไปกลัวมันหรอก เราก็ทำแบบมันได้นะ โอ้ยกระเป๋าผมนี่ ซิปมัน ซิปมันแตกนะ ใส่แบบใส่ของแน่นหรือว่าใส่ของเยอะยิ่ง ผมแบกข้าวไปหาลุงเสกนี่ มันก็ เต็มหรือว่าแน่นนะนี่ดูดิซิปแตกหมดแล้วนะ ไปด้วย ผมว่ามันรอผมด้านล่างนี่แหละ เดี๋ยวผมจะ ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ฟังไปด้วย แต่ตอนนี้คือ ถ้าไม่รวมไอตัว ชื่อไอโทนอะ มันเหลือลูกน้องตัวหนึ่งตัวสีฟ้าๆ ผมไม่ได้เจอมานานมากเลยนะ แบบมันหายไปเลยเนาะ หรือว่าไปทางนี้ พูดถึงทางนี้ก็ลัดไปได้นะ แต่ ลองไปดูเลย ถ้าลัดไปนี้มันก็ ไม่รู้ว่าไวกว่าหรือเปล่านะ แต่พูดถึงมันก็ไปได้เหมือนกันนะ ไม่เอาดีกว่าไปทางที่ ประจำประจำของเราดีกว่านะ อืมน้ำที่นี่ มันรอแถวๆนี้แน่ๆเลย จะลองอ้อมไปฟังสักนิด ฝั่งนี้นี่ มาแก้แค้นให้บุญน้อยมันหน่อย ยุงก็กัดมาก ยุงโคตรเยอะ ถึงแล้วเว้ย เตรียมตัวแป๊บ ทางนี้ เราจะเล่นงานมันง่ายๆไม่ได้แล้วแหละ ต้องรอดูว่ามันอยู่หรือเปล่า เหี้ย แม่งเดินมาเลยวะ เห็นแบบกำลังเดินมาเลยนั่นน่ะ ไป พร้อม เฮ้ย มาแล้วว่ะ
อ้าว มึงนี่ก็วะ
เออมึงทำอะไรเพื่อนกูวะ หืม
ง่ายบางละเกินมึงอะ
อะไรนะ
มันแน่จริงๆอะมันกล้ามาคนเดียวอะ
มันไม่ได้คิดไง แล้วมึงทำอะไรมันวะ
รู้จักกูน้อยไปแล้วแล้วดิ
ทำไมอ่ะ หืม
มึงอยากจะโดนอีกคนนั่นเหรอ
กูเคยกลัวมึงด้วยเหรอกูถามหน่อย กูเคยบอกด้วยเหรอว่ากูกลัวมึง แล้วลูกน้องไปไหนหมดฮะ
เดี๋ยวมึงก็ได้รู้เอง มึงจะโดนกูวันนี้แหละ
ไหน
เฮ้ยเรื่องมัน
ไหน เฮ้ยอะไรวะ
ไป เข้าไปเลย
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
จัดเลยไอ้
ตัวอะไรวะ พึ่งเป็นตัวอะไรฮะ
มึงจะหนีทำไมดิ
ยัง
มามึงมา ลูกน้องมึงเหรอ
เฮ้ยกูมาอยู่ของกู ลุกขึ้น
นี่เหรอลูกน้องมึงอ่ะ
ไอ้ไล่จับตัวมัน จับไม่ได้
มา
ลุมมันสองคนเลยมันไม่กล้าทำอะไรพวกมึงหรอก เข้าไปสองคนพร้อมกัน เร็ว
เฮ้ย มึงมา
ทำไมลูกน้องกู เออ ไอ้ช่วยกูหน่อย
มา มึงมา ลูกน้องมึงหนีไปหมดแล้วนะน่ะ มึงก็ไม่ได้กินกูหรอกกูบอกเลย
เราถอยก่อนดีกว่าไป
มึงหยุด เฮ้ย มึงจะหนีไปไหน บอกเลยว่า โคตรเหนื่อย โอ้ จริงมันมีเยอะนี่เราสู้มันแทบไม่ได้นะ เฮ้ย ลูกน้องไปไหนหมด
เฮ้ยพวกมึง ออกมาเลย
เหมือนมันจ้างเด็กมาเลย
สู้ไม่ไหวงั้นเหรอ ลูกน้องกูก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
เออ กูไม่กลัวมึงสักคนเลยนะเว้ยกูบอกเลย มึงมาใหม่ดิไอ้หนู มามาใหม่เปล่า
เฮ้ยเตรียมอาวุธ
กูท้ามึงเลยนะอ้าวอีกตัวหนึ่งก็อยู่โคตรไกลเลย มึงเอาเปล่าพึ่งสองคนละ นี่เริ่มใช้อาวุธแล้วสู้ไม่ได้ก็ใช้อาวุธไอ้พวกนี้ มา อ๋อ เดี๋ยวไป เออกูหนีแล้วมาดิมานี่ กูหนีมึงแล้วไอ้หนูมาเลย นี่นะเดี๋ยว ไปพื้นที่โล่งๆแล้วกัน จะได้เล่นงานสนุกสนุก พื้นที่แคบนี้เรา ทำอะไรแทบไม่ได้นะ ก็คือกล้องนี้ ต้องขออภัยนะทุกคนที่กล้องมัน ดิ้นมากเพราะว่า ขาตั้งกล้องผมมันเสียนะ ก็มันวางไม่ได้นะ มันต้องคอยถือตลอด มึงส่งลูกน้องมาทีละคนดิวะ ให้มันรู้รู้กันไปเลยว่า ใครของจริง เอาลูกน้องมาเลยทีละคนอ่ะ มึงไง มันเก็บเงินโง่มาหากูเลย มาคนแรกโดนคนแรกนะมึงอ่ะ เห็นป่ะกูใช้ของสะท้อนเว้ย มึงเฟี้ยงมาก็โดนกลับ อ้าวนี่ มึงเข้ามาดิมึงอ่ะ เห็นป่ะมันมาหากูไม่ถึง เนี่ยเดี๋ยวก็ติดเด็ก
เอายังไงดีกับมัน
มันสะท้อนกูก็บอกอยู่ แต่ถ้ากูเฟี้ยงไปไม่สะท้อนนะเว้ย อ๋อไอตัวนั้นมันฉลาดนี่หว่า ทำไมลูกน้องป๊อตจังวะ กูแค่ถือไม้เองนะเว้ย
น้องกูมันยังอ่อนอยู่
โอ้โหมึงพูดมาได้ไงวะลูกน้องมึงอ่อน มึงเอาเด็กฝึกหัดมาสู้กับกูนี่หว่า หนูมาดึงเจียวหน่อยได้แล้ว
ไม่กลัวมัน
กูว่านะผมแม่งไม่ไหวกับมึงแล้วของมึงจะแน่สักแค่ไหนวะ ฮะ ฮะของมึงจะแน่สักแค่ไหน กูถามว่าของมึงจะแน่สัก
ช่วยกูด้วย
มา
ไปมัน มันออกไป ตีมันเลย ตีมัน ตีมัน ไป
ฮ่า ฮ่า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  มึงดูใครอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมาช่วยเพื่อนมึงดิวะ ไป หนีไปหาลูกพี่เลยไป
ตีมันทีนึงนี่
โอ้โหวิ่งไม่ทิ้งอ้าว อ้าว เอาว่ะ วิ่งนี่ทิ้งลูกน้องเลยนะเว้ย ตัวเมื่อกี้มึงก็ฉลาดนะเว้ย มึงฝากไว้เปล่า ฮะ
ฝากไว้เลย
เออโอเคฝากไว้ก่อน นี่นะไอช่องนี้ใช่ไหมทุกคน ลูกพี่มันวิ่งได้ลูกน้องมันวิ่งไม่ได้ลูกน้องมันหยุดเลยเพราะว่าข้างล่างมีต้นไม้ โอ้ โอ้ยผมบอกเลยนะถ้า พูดถึงถ้าแบบว่าเรามีแรงหรือว่าเราไม่เหนื่อยง่ายขนาดนี้นี่ สบายสบายเลยนะ นี่แมงหมาเขาเนี่ยสามตัว ก็คือ ลูกน้องใหม่มันด้วยนะ ผมไม่เคยเจอเลยนะทุกคน เหมือนจะเป็นเด็กฝึกฝึกหัดเลยนะ ลิ้นผมก็พันไปหมดแล้ว คือ ลูกน้องนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะแล้วก็เป็น ดูแล้วค่อนข้างเด็กแต่ ใจนี่เกือบจะได้แล้วแค่ มันก็ฉลาดของเด็กอะนะ เด็กนี่ถ้ารู้ว่ามันไม่ไหวมันก็ถอยนะแต่มันก็ มีความกล้าอยู่ แต่ เดี๋ยวผมจะจับมาสั่งสอนให้หมดเลยเด็กพวกนี้ โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย ทีผมไม่เป็นเลยเลยนะครั้งนี้ผมรู้สึกว่าชิวๆอยู่ลูกพี่มันนี่ ลูกพี่มันนี่ดูแล้วก็ยัง คล้ายๆอ่อนเหมือนเดิมนะ คือผมรู้สึกได้เลยว่า เหมือนเดิมอะ ผมถีบนี่กระเด็นเลย ผมอยากมีเพื่อนหรือว่าคนหนุนหลังให้ผมอีกสักคนหนึ่งอะอย่างเช่นในบุญน้อยมาแบบเนี้ย มันกำลังดีเลยนี่คือมาคนเดียวนี่คือ เราสมมติเราเตะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็มาข้างหลังเราเราไม่รู้ตัวไงถ้ามีไอ้บุญน้อยมาเดี๋ยว ไม่แน่นะ ถ้าเด็กอย่างนี้ อ๋ออ๋อผมรู้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะเรียกไอ้หมวกแดงมาดีกว่า นะไอ้หมวกแดงน่าจะโอเคกว่าเพราะว่า ไอ้หมวกแดงสู้กับไอ้เด็กเมื่อกี้สองคน ไม่รู้ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวผมคอยช่วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะคอยจัดการไอ้คนเลี้ยงผีนะ ก็ไม่แน่เดี๋ยวครั้งหน้าผมมา ไม่สองก็สามต้องรอดูว่าผมจะมากับใครนะ งั้นคลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวไปบอกข่าวคุณลุงเสกดีกว่าโอ้โหตอนนี้คือข่าวที่ไปบอกลุงเสกนี่มีเยอะมากๆเลยนะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ